နာရီနာလန်သိင်တော်ကဘုဒ္ဓဝဲတမောဒုကောဘလကဝိတဆောတိတဖတ်ကိုဟတ်တဲ့ဘုဒ္ဓဝဲသိခါကြီးလေးຢູ່ကောမြို့နခေါ်တချီတနာဝိလေးတောက်စုမညာတနာဝိတတေဖတ်ပေါ်မှာလောတာကသောလေတန်နိုင်ညာကြီးဟီမီဝဒလည်း TIC တညအတ္တဆော့တခါအဝဲကိုလောပဲဒါတန်သောခုတော်တေဝဒလည်းစึกကောကအတ္တာ THER ဟီကိုဆောရတရတကေကြီးလေတီကေထောလုထောတစီပဟေခီအညူစိဝဲအဝဲနိမေဝဒါ ตาวสาปูตอเนาะตาไคเลยเยได้จิตาชุมุนี่คือเกเทอลูทอตะสีจิบาเนาะบ้ามนุคนตาเลยนี่เดตานทีก็ตาโพตาฉิตามุตะสุทโตโอดิมีโอนาคีโกดาฟูเกปูครปุเลปูตอเนาะลาราติปานิเดตาตามุตะสุทโตท่อดิบาอะโคนี่เนาะนะกะรีบกว่าโนกินอกว่านะกะมันนอกกว่า นวอน้องหลัีชุดแต่ไม่ตละเน้อบเรื่อวาสุตาสุเวทภาคกลางในเลมานนจาเลยังจะจ้ากว่านาชนเนาะเออเอาไวนี่ดือนเนจิตะเขียนอยู่ตาที่ตรวนี้ยัดที่คือจใจนีหลอกเนาะแล้วเขียนอยู่ตะกบัดเดวดาเนาะต่เธอที่สโรโตเอยในเละกีเนาะอาเกต่รุนรตัดีมาเตวดาิจจนี่บาปูปากิเมเจอรบาเมกลัลังตาตะขยนเนาะ ตากโซนิกวยโลเบดาเฟเดนีญาญีเซปเทมเบอร์34คิโตคิชิวินนี่เนะนาตากโซคุโตฟัลลาเวกวยเวดาจาอีเจเวดาเลคิโตคิชิวินนี่เลาโทเบอร์ปอสอยู่เลดาซิเยตตออปูซิโกกะบอบาราโลเวเลกัมมาตาเธอฮิโคซโรตาเรตาแก่พ่อครูซิโกกะตาเรตาแก่อีเลดกีเกเตโทลูโทตตะซีบ้าอวีเคดอยู่ ကညောတော့လိုသို့ဖို့ကရတဲ့ capacity ဝင်နေ။အော်။တမိလို့ပိုက်ချီကြော်ပါ။နော်။တမိလို့ပိုက်ချီကြော်ပါ။ဘာတိတရခိုင်အဝေဒာအကေထော့တစီပါဟိုပတင်လိုလိုတော့။နော်။ဒီချုတ်နေတမိသေးကြတော့ပါ။ဟောကော့ပျောဖိုတန်တော့လက်ရေချုတ်တာလာအာတတာကေလောကပိကွားတာဟူ။နော်။ကဘလော့ကော့ကကားကဘုလို့ကတဲလင်းတရခိုင်သူဘူအတလုံးညပါ။နော်။အကေထော့တစီပါလော။အင်းတမိလို့ပိုက်ချီပါ။ นาะปเทีนปบ่ละจนเนีกว่าตถ้้ทักะมีเตานนเมื่อพุทธากว่าวันี่พุทธะเดียวด้บาดิทุกตเลยกว่าเนาอุดราคุบงกุฎีบาเยอะเจ้าลุนท้ีบาทังสอเกตวเวเดวก็คาีที่ก้เตะตาอุตสาภกุสึก็กาตาหมาตะเกลเวบานอขีอนยูตเปอกหวอปูตาลตัดเลตเนาตเปสตุปปะขวีุลีเวอฟถึก็กาตา อทฺทฺธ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  ปเวปที่เลก็โตเคอีตาตะเกิรมมาเว้ตาเธอที่สรรบาบ้ามือปูเลนี่ขอพระที่โกดอตบีปตตเคอีเปอปลาตาพิทามาลอิลอเซตุนโนตมีบาอาคุนี่หรอโดนตุกอกกกัมาเว้ตาเธอสรอยนี่ก็เลยดุโกพผุดเดอสือจะตุลโลเวบ้าตะกบาพ่อก็วอตะพาปูเคอีอาตะกี้ ตลอตัเกเล็้าเน่พอสิวตเปกรรูปกรวเนลอคูอเวทีตามมาอีเกตทรู้ว่เวตตีบ้าอะรสเวนี่หออืมจะนใครไีู่ไม่นอบ้าูโคตาเล่ตลอดตกเลนอกลงดูเสภาพพี่าับเอร์เไว้ได้หน่เดี๋ยวที่บ้านเลยวมวปาเปะเทปเวได้อ่าเขียนอยู่เพิลอกหัวบ้านีออตอลอกผาเลยดนอเลิก ตที่พนี่เจาน่จะไม่เลือกอยู่ให้เธอป่สราตอตีหลอนยอบ่เอาคนติต่อเนี่อ่ามีคเรือเสือไว้ด้นักกีฬาเลอะอากันนี้กว่าสรวนก็หลอกันลาหลอกกไมีสรวลอันลี้หลอลาบล่าย่มเจเจนี่บอเอาคนติตอนนี่เดลออารมณี่รอเชว่าดูอาจจะเกะท้อบเนาะอาจะเกะท้อบ่เลยก้กันลาหลอกเออวิบลอนี่กู้เอกดไว้ได้ใจใจตีก็ไกีเลอ Uh, ta ka ma wɛ tata hikosoro awɔ afokui kito titi nui nii afɔwo done ba wɛ tasɔtoɛ leho ko dɔ kple gbɔnu sɔgbuku ɖe o owɛ ako ma ti wɛ tata hikosoro owɛ dɔ akɛ isiko somo wɛ le kado ne bata sɔtoɛ ma se afɔko rɛglɛ wɛ la ka ma wɛ tata hikosoro afɔwo. တို့စက္ကလစီ CR เท่าဝေးငိုအာကွန်မြူနီရဲ့လာပူကွေအနိတိချီနော်ဘီယိုနီရဲ့မဝေဒာတာသေအာပွာနောနောဘာစောရိုချေချိနေတဘလလီဒေါဖက်နေနေလာလအာဟုတ်ခုဒေါဖလဆောဒေအောကစောဒေါနောမာစနာဂီရဲ့ဒေါကိုညိုင်ဒွတ်တီသောလညာဘပြန်ရောလို့အာအကူတဒေါရီရှုပတ်တဲ့ဒွါဝေဒာလေမီမာချိချာအိနောမီမာတီသောလာပူကွေအနိတိချီနေဒေါဟုတ်ခုဒေါဖလ cái chốt ở thứ gì chung một đại chỉ trái này ba sang đại đời chung một đại ta là phục vị đại ta là thầy đi tầm ta là nó ở khu chung là ba mươi la ba đà ta nó khu này na thọ từ gà để mà ta loại đu hơn chỉ chỉ dèm được lấy của bác giáo viên nè và bác là bác nó này là với đại chỉ trái gì mình nhá có cả ta về ta mưa la cần đủ nên ba อ่าพมีเาสตาป่าเป็นโนอสูแล้วก็ดนีบ้างอาพมีเสตตาปาป็นโนอวัวฮุกเลสเวเลที่กโก็อเมญ่าตัวปวลกเลอาบุบูอุเวอรยสีอาทอเวด้านนี่ลองอ่าออมยอ้าัไม่ไม่เลยอยู่โปรดนี่ก็เตวด้านเลยพยายามให้เป็นที่ยอมรับน้อดิตวาปะอากาก็หลอตุลุอ นอีตเด็กกวาอากาก็ที่เลยเอือ่อติตรมมันยี่ไปเกทอนลูก้ยบางทีบางกลพอเตสาคือบาบ้ากโซโดอาผู้ตอนนี้เจะปลีไว้ได้เลอะหินเลอบาจิล็อกยชงตานี้จะคือเรื่องหาเธอว่าสรบต่อใจใจบานี้ตาล่นบ้าบานี้ยงชวงเลนนบาเมันกบอยยู่ิ่่านนประตูเือนอัิมนอนตบ้าเฮตรลอตาตอรีเฮขาลอตาตอรีบ้ามาลอเอซูาจีเราไม่เม่ซึมมาใจ่ิตใจนี่ดื ตืนโดนีบ้าตาสอดเถ u ế ตื้อนโดนี่บ้า,ตาต,ต,บาตาตุนโลมือซื้อเลือกันลุดที่สภาพอักาบายเยอือกบางคนตาแลงไม่มชาติเหน่งใหญ,ญ่ได้ปยอนสื่ออาเม,มียซ่าเติมมีอรีเลอกันลุดทีิธภาพมีงานนอนเจ๋เนาะเปิด้อนระบายมาตีตาเปิดร้อนรตบยให้ขาตาเปิดร้อนบระบายมาปีมาผุ้ตาเนาะเปเย็นแล้วมาเลือกันยอกอผูก็บอก ho, ่อยู่ฟาบปจีโดน,น,นวอยเนาะยังเลทํามาเจอปจีจะปจีก็ปันจีมากลวเลย 啊啊，把手点过了噻！我那屋里有个不是几百包鱼钱的，那个买两几百四百四块钱，那两几个女朋友耍个那么肥，嘿嘿了。你出门没个少花钱了，个少花钱了啊？那咱买完麻将呢吧？嗯，咱买几顿买几了？那个那那张开一把蛋米去接，你都不如啊！那咱买几顿买几个下去？啊，买几顿买几了？嗯，阿婆带了你带个少年的，阿婆也跟着跟咱。 อ่าจิตใจอีแต่ว่าด้านเลอตะกะตอขอคือกะตามมาตะถักอีคุสรตัสแทกอีที่เอหญู่ตะกะบาเลตะเกตะตุลุไว้บาดทอดเอาไว้ซุกลุตุโผเอากะตะพัดสิกอตุลุไว้ตะตีปะอะพกผูถึงทอดปากสาบบารานเอาไว้เลอตาตะบะมาปะถวยซะโดสิกอกะอะตาเธอที่สรอีบ้าอู้ไว้อะงิ่ญญาบะนี่หลอ อาไว้นกตกาแล้วเนาะไม่ม่ตัดไตัลาะกติกาแล้วต่ปาติด้เนาะตกลงบาชีนาะกติกลาก็ละลอฟังยอนในเดื่องลุงกบพูเดนี้อาจจะกีเตอปอลตางีนอะเลือดบชอตเวยต่แบมาปากกันตบบมาบีบูงดอเปียอัตตาทีโคุสรบประตอตบลนยาอิารีเทวินจ้าจันนี่เนื่จานี่เนี่ยดูนักข่าวเปียอ

တို့တာထီဆော့တာတက်ကြီကမဝဲလောကိုပြော်အပူတလုံးကတော့ဒေအပူအွေပြညာပနေတော့အော်ချော်တလက်ကေဝဒန်လေကနူအလွန်ကြီးနော်ချော်တလက်ကေဝဒန်လကတိုကတော့ကွန်မြူနတီမတတူးအကလောလေအာတာတစ်ခိုင်တာမင်းမလေတဲမတတူးကလောနေသူဘာကညောတနောတော့တာဦးလနေဒီပေါင်းညောကလို့ဘာကြီးပါကြည် นอบาดติเอปิละบาดติบ่ที่ว่าดนลูกจิรออือเอาครูจาดอนี่นอตันคายนี่ดุรอบ่อยู่สินน่ะบ่เอาไว้มีกวยเพาะบิดได้เลยจันนอบ่มาเปียวเลยๆดึกก็หมั่นเลยจ้ะเอาไว้นี่นอไก่ยีเปียวเปียวตบบ่บาดดึกก็หมั่นนี่ไว้นี่เอ่อแล้วก็เก่าดอกที่เลอะบ่หมาหรอมันมีชานี่ดือเอ่อเอาไว้นี่เนี่ยไม่ไว้หน้าตะกุตรีตะคานอก็ไม่ไว้หน้าตะกุตรีตะคาแล้วไปหย่อนี่เอาไว้เอาครูหนูลาดุบาดจิชุมว่าตา attack u lo attack at to paula me le chot le kyu da ta si kwa ji jan ni lo ni no so we lot so quick do da la ka to we di na so ta the we hi so ta ve ta kle i me we tu ko ka at ta ke te to so pa we ta ka ma loti ta pha pan no win no da looking to chi chi yen ni la no win ber ta a jo abla attack her a wo a ri si nya ba ni go อืมเอาไว้น oui ีไม่ไววได้ตาคูเธอสรอไปลูกโตตะคาเลิกกุ้ท่อตาต่เลิกตาตลบาเลิกกับมาตาโอกับบลิกกับมาตาโอกับลัเลิกตาคูเธอข้าสุญญากับเฮีฮอีแต่ปวานี่ลอเออเอาไว้ในเรื่องรถที่เยชัวโมตาตาคูเธอเว่ยะตไม่ตาคูเธอเลยก็จะเกกะชัวแต่ไม่ตากินยาลาว่าบาเนาไม่ไวด้ ตาคือเธอราคาเล็กับบ้าเออกับบ้าสีนนะแต่ลื่นเนอเนอผืนนาแต่ลื้นเนาะไม่ตาคือเธอเลนหนนี่แต่ีบาอานดูกระเตือ์ดย่ชมุส่าจจนนี่เนาะเอาพนี่ดูย่งชมมุตสาเลยนะคงกวาก้าเนาะเอาตาเนี่ยตาเลดกนดีชไหนกับบ้าเกล็ดหอมออกับบ้าเกล็ดนะกัมาไว้ได้เกล็ดอปูใส่าจเล่นดีประเดีวบ้าบ้ากับบ้าเกลอเนาะเรนี้่กัปากกับปากเลยไม่ได้เลยเออเอาเวด้ปลาเฮ นึ่ลวยเมป่วาสรขประตูเขออยายิ่ปลาปลารลักยาคุยชี้เย่ที่เราดูยี่านนี้หมอดอกคุยชี้เยล่ลากยานี้ก็เทเอได้ไม่เอาไรเแล้วก็เปิที่เปิก็ลักยาควาัาควชี้คุยนี่หรอเอออย่ช่วหนก็มาได้ยี่นนีน้เะ อาคนด่ตอนนี้ด้วยเอาเวอาตักเออเลมานดจะไม่เลที่ว่าป่าเหยิงช่วม่สกกับเปกรือดานเล็กลอหรือบหนักเลยอเล็ที่กลัปู่าช่วว่าคิดเลอีาปัวอูติลากาที่ันตุเลเล่ยิงช่วม่ไม่ออนไลน์ไม่ออนไลนะกวาดิบิไม่ออนไลนี่บิดไม่ออลนลอีบิดไม่ออนลเออไม่เลืตามีตาต่อที่ภาคอ่เนี่ยเวเปเวด้าเลทีน่นเลทีทีเลทีกลัเลที่กว่างกันด้วยอุกุเวด้า ก็ฮับเปกนยนะึเลเลเลยสมมตาจารย์นี่อืมอาต่ดอเวนะเอาเวน่ตาเรืองประโยชน์นี่ตาอัมมาตาปลนี่ปฏิยาพะเจบัลลเนาะก็กบลิกก็กบลเนาะกับบลิบลิดอก็อทอตามมตัุตตโตตุบ้านเห็เนาะเออเอาเวนีเดะไม่เวได้แล้วมาเขียนอยู่กรเนาะเอาเวด้เตเวเลก็คือเธอเวได้ฮิปโปอสรทอ่ะตบลอใหญ่นี่อ่ะลิกีอเกโรตัดตีบราะฉะนันมีเกโนี่เดดีดเจนีรอก็เกเธอเวด้ na no, deki deki do hola da tamil ka bibi sho uh, sho ka le da mu mu no no ba ye ta ko pe tali ta lo ni no oh, awe i me wi da da nai ai ta so le i da le si pa pra du ti ti ko ti te lo